เออแล้วก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผมทีวีเบดกันนะครับ <laughs> หยอกเล่น แล้วก็จะมาเล่น Roblox map Blox Fruits แต่งตัวเป็น ที วี Man นะครับ Welcome to you เลย <laughs> เพลงอะไรวะเนี่ย โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox map Blox Fruits นะครับผมโอ้ไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนเลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกเช่นเคยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกแล้วนะ ก็ได้แต่สุ่มผลแหลมมัน ไว้ไปสุ่มผลบางดีกว่า แล้วเป็น ที วี Man ก็ต้องได้เป็น ได้เป็น อีกยี่สิบสามนาทีครับผม โอเคจังหวะนี้เราไปโลกสามกันเลยดีกว่านะครับ โอ้เชดโอเชดโอเชด ที วี Man มาแล้ว โหโคตรเท่เลย โอ้ยโอ้ยแลกแลกแลก ที วี Man เรามาแล้ว โอเค เราคือ welcome to เราคือ ที วี Man ร่างโดนปักหัวนะครับทุกคน โหร่างแบบไม่สมดุลนะครับผม สู้ไม่ไหวแล้วนะ แต่ก็ยังฝืนสู้ไปนะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะซื้อหน้านี้มาทำไมนะเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะซื้อหน้านี้มาทำไมนะ มันก็จะมีหน้าหน้าโกรธอยู่นะครับ หน้าทำหน้าแบบไอ้หน้าโกรธนะครับผม เออ ผมน่าจะซื้อนะ เออ ไอเนี่ยมันมันมันก็ดูแบบโหดๆดีนะ แต่ก็ผมก็ซื้ออันนี้มานะครับผม
โอ้พ่อต้องไปติดต่อ
แต่ผมชอบหน้านี้ไงคือมันดูแบบมีสีสันมากเลยนะครับผมมันทีวีกำลังพังอะไรเงี้ย เนี่ยทีวีพังอ่ะโดนมีดปักมีดของไททันสปีกเกอร์แมนปักนะ แต่ส่วนผมใช้เผ่าเผ่ามิงนะครับผม หมัดคาราเต้ วี สอง นะ คาราเต้หมานุษเงือกนะครับ ไม่ใช่มนุษย์เงือกหมานุษเงือก นะครับผม แล้วก็ไปฟาร์มต่อนะ
ไปหาศึกษาดูก่อนว่า
ผมไปฟาร์มต่อนะ
ที่มันตัวที่มัน
เออไม่ได้ผมจะมาฟาร์มนะครับผม เออ ฟาร์มเลยนะ ฟาร์มยาวๆเลยนะครับผม ไป
ใช้ เอ
เราไปตรงนี้กันเลยดีกว่านะทุกคน มา มาแล้วมาแล้ว ไปเกาะที่ฟาร์มมาเลยดีกว่า มีน้องๆถามว่าใช่รหัสผมไม่ใช่ครับผม นี่คือรหัสผมนะ อาร์ ไอ พี นะ ไหนวะ นี่ อาร์ ไอ พี <laughs> ทำไมท่าเต้นมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ที วี Man มันก็เออๆอย่างนั้นเลยอุ้ยผู้สาว มีผู้สาวด้วยแล้วเนี่ย
เงินเดือนมันมีแต่เน็ตมันกัก
อุ้ยมีสาวอีกแล้ว อุ้ย จะเข้าไปส่องสาวหน่อยแล้วกัน ส่องสาวหน่อยแล้วกันนะ ท่าเต้นเชียร์ของกูเนี่ย <laughs> <laughs> ขอเปลี่ยนท่าเต้นก่อนนะครับทุกคน รับไม่ไหวจริงๆโอ้
เอ้ยผมย้ายไปเป็นอีซิม
ท่าเต้น ท่าเต้นโคตรโคตรแจ่ม <laughs> ไม่ใช่เว้ยเปลี่ยนอะไรเนี่ย
ของเพิ่น ไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ท่าเต้นเป็นโคตรโคตรเวอร์เลย <laughs> อะไรกัน
ย้ายเป็นอีซิมเป็นชื่อเขาเขาเขาต้องเขาก็ต้องไป
เน็ตมันแหลกเน็ตแหลกนะครับเน็ตเน็ต
หา
ไม่สิมนี้พอจะเรียน
แหลกนะเอ้ยเดี๋ยวผมก็ใช้นี่อยู่ดีว่า เออทำไมมันเปลี่ยนเป็นอันนี้วะจังวะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็น ผมต้องเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เอาเตียวโอเค ไปไปไป เชิบเชิบเชิบ
หน่อยโคตร
นี่ได้แล้ว
หน่อย
<laughs> นี่หน้าอะไรเนี่ย
อิหยัง
โอ้ย
อ๋อ
มา
แม็กกันเลย
ขี่ไป กันต่อเลยนะครับผม
กันเลยเนาะ
นะครับ
โอนมาสองพันสะบด
ชิปอปิปุญญู อะไรเนี่ย
โอ้โห
<laughs> มา มาแล้วนะครับไหนดูสิ ไปเปลี่ยนท่าเต้นเออ อย่างนี้สิเว้ย ไปไปฟาร์มไปฟาร์มมา ไปฟาร์มต่อครับผม
หมูเจ้าเรื่องหลังผมติดตาม
โอ้คนเบิ่ง
ไปฟาร์มต่อเลย
ไล่สดบอก
อ๋อ
ผู้ติดตามด้วย
Everybody
หกร้อย
โอ้บโดนจะลดแสนแล้วบโดนมันจะมีโฆษณา
จุ๊บ
เบิ่งยอดวิวแล้วติดตามมีคนชวนมาอยู่
โอ้ย
แต่ว่ายังเอาดีใส่
เราสิหูจักเราบ่เอาดีใส่
ทีวีแมนมันก็ลำบากเหมือนกันนะนี่เพราะต้องการจำกัดไอ้จำ
ไม่
จำจำกัดไอ้ จำกัดไอ้
ต้องคุยพร้อมแฮกอยู่
กำจัด Skibidi Toilet
บ่บ่
Skibidi โดบโดบโดบเยเชีย Skibidi ดับดีดีดีอะไรของมันน่ะผมสมควรจะเป็น Skibidi Toilet นะผมผมลอง Skibidi Toilet เอ่มคล่องมากเลยทุกคนแล้วก็ Cameraman ก็คล่องเหมือนกันนะเอ้ย Speakerman Cameraman มันไม่มีเพลงมันเต้นได้อย่างเดียวแล้วก็สื่อสารทางนิ้วโป้งติ้งนอง อีกเวลเดียวเราก็จะไปเกาะเอิ่มคาตาคุริได้แล้วฮะราคาตุคิ ผมชอบเรียกมันว่าราคาตุคิไม่ใช่คาตาคุรินะราคาตาคุคิ <laughs> อะไรผมก็ไม่รู้ พอสมควรที่จะใส่ผ้าพันคอราคาตุคินะครับผมคาตาคุริเว้ยไม่ใช่คาตาคุคิอะไร
เพลง
ก็ตุ๊ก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 อะไรก็ไม่รู้
กีตาร์ดีดของแป้งของแป้ง เยอะนะ
นี่ใส่แล้วหล่อเหมือนเดิมฮะ ทีวีแมนมันก็ต้องหล่ออยู่เลยดิ เคสตัวแรกนะ แล้วผมซื้อกลางไอ้ตรงกลางอกมันด้วยไอ้เขาเรียกว่าลำแสงพลาสมานะ ตรงนี้ ที วี Man ไม่ค่อยปรากฏตัวเลยนะ ปรากฏตัวแต่ไททันเมกา เอ่อไททันเมกาคาเมล่าแมนหรือเปล่าหรือไททันคาเมล่าแมนธรรมดาเวอร์ชันอัปเกรดนะเออก็ไม่ค่อยได้ดูมานานแล้วนะครับ ไอ้ Fox of Blue อะไรสักอย่างเนี่ย เขาชื่อว่าอะไรนะช่องเขาชื่อว่าอะไรนะผู้สร้างผู้สร้าง Skibidi Toilet แต่ผมดูถึง อี พี ที่ห้าสิบเนี่ย อี พี ที่ห้าสิบจะแบบ ที่ไททันไททันไททันคาเมล่าแมนเปิดตัวโคตรอลังการ เนื้อหานี้มี spoil ถ้าใครไม่อยากรู้ spoil ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แล้วก็ไปดูช่องคุณ Force Off อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค เราถึงเวลสองพัน สองร้อยแล้วนะครับ โอเคผมเล่นสายดาบนะ นี่เล่นสายดาบ saber นะ โอเค มารับ quest เลยนะครับผม โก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  <laughs> ผมผมใช้ผลพาแล้วผมนึกถึงไอ้นี่เลยโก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 เวลาทำ quest เนี่ย <laughs> ทำไมความคิดผมถึงเป็นอย่างนี้ นี่ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ผมฆ่า มันฆ่าผมมาเยอะมากเลย ผมรู้สึกแค้นมันมากครับทุกคน อืม ฟาร์มาร์ไปด้วย ตรงนี้ฟาร์มาร์ดีมาก แล้วก็ฟาร์มเกาะคาตาดีด้วย นะ โอเค หมัดสี่เก้าแล้ว อยากรู้ skill skill C ของหมัดคาราเต้มันรู้ไงว่าจะเป็นยังไงวะ โอเค นะ ก็ให้ผู้ติดตามถึงหนึ่งพันคนผมจะได้เปิดหน้าแล้วนะครับผม โอเคนะ นะผมเปิดหน้าก็ขอร้องขอกันมานะครับผม พอถึงหนึ่งพันผมผมจะเปิดหน้าให้ดูนะครับผม ใครเพื่อนอยู่ในโรงเรียนผมอย่าบอกนะว่าหน้าตาผมหล่อ <laughs> ผมหล่อเท่หล่อเท่ดีโท
ใครแชร์แม่ไม่ได้แชร์หรอ
นะครับผม
อะไร
ใครแชร์ของเขา
อืม
แชร์อะไร
หล่อระดับ
เรือบางขุนเทียน
หล่อระดับล้านโลกเลย หล่อทะลุหลักล้าน damage ทะลุหลักร้อย <laughs> damage อะไร โอเคเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม ได้รางวัลนะครับผม เอิม หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเบรีนะครับผม ส่วน อี เอ็กซ์ พี ก็ หน่วยสิบร้อยพันเปอร์เซ็นต์ ล้าน อืม ล้าน หมื่นล้าน โอ้ไม่รู้ลายตา นับเอาเองแล้วกันนะ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเออ แต่น่าจะร้อยล้านนะครับผม เออ ร้อยล้าน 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 อี เอ็กซ์ พี พูดง่ายๆ เออ โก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  <laughs> ไม่อยาก ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยวะ Minecraft เออช่วงนี้มาครับผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะมากแต่ช่วงนี้มันติด Roblox แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปผมก็ติด Roblox นะครับทุกคนติด Roblox นะอันนี้ย้ำไม่ติด Roblox ช่วงนี้เซตติด Roblox นะ ช่วงนี้ติด Roblox มากแล้วก็ได้ Skibidi Toilet เอ้ยได้ Cameraman เอ้ยได้ ที วี Man เอ้ยได้ไททันไททัน Mega ที วี Man เออนั่นแหละถูกแหละไททัน Mega ที วี Man แม่งไป Skibidi Toilet บ้าง Cameraman บ้างไททัน ที วี Man บ้าง ที วี Man บ้างโอ้ย ผมชื่อกลางอกมันมาด้วยนะไอไอเขาเรียกว่าอะไรลำแสงพลาสมานี่ แต่ผมโชว์ให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับทุกคนลำแสงพลาสมา มันไม่ได้เป็นเสื้อนะมัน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 ไม่ได้เป็นของเสื้อนะคือมันซื้อไอ้กลางอกเลย นี่มันไม่ได้เป็นเสื้อนะถ้าเป็นเสื้อมันก็กลมกลืนกับแสงไปแล้วนะ เออ ไปฟาร์มต่อ ชินู่นนี่ อามาวิชิปูรูบาเดโวดิฮอมี นางกวายมารุมซุสเกบิฮอมี I say the water more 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 I keep a seed the kid the kid up ตึงหนึ่งสี่ร้อยพอเจ้ามีเที่ยวปี For the water for free more the long away ready for the way I keep a seed the kid the kid up ตึงหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดคิดคิวปีไอ้ ไอ้ผู้เฒ่าเดินย่องบังอาจมาลัดคิวของข้า ข้าจะไม่หาไปมันเป็นเด็ดขาด ข้าคือไททันเมกาทีวีแมนและเจ้าคือใคร แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกแกต้องการอะไร แกเอ้ยไม่ใช่แก เราต้องเรียกว่าเฒ่าเดินย่อง เพราะเราชอบเรียกแบบนี้แล้วต่างลูกนี่คือนี่คือนี่คือบ่อทรายใช่ไหมที่เราสู้กับ Skibidi Toilet กูรู้สึกว่ากูอินเกินไปเลยเนี่ย มาดิครับมาดิครับคุณผู้เฒ่าเดินย่องไปไหนเหรอ ไปไหนแล้ว ไม่ได้เปิดให้คิดสังเกตอีเอ้ยไอ้ผู้สาวนี่หว่าเอ้ยเสร็จกูผู้สาวเสร็จกูแน่เพื่อนใช่ปะวะ อ๋อนี่นี่นี่ใช่จริงด้วยผู้สาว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 มันค่าหัวเท่าไหร่วะ เฮ้ยผู้สาวอู้สี่จุดหกเลยเหรอเว้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยสี่จุดหกเลยเหรอ เฮ้ย เชี่ยทำไมผู้หญิงมันขยันกว่าผู้ชายวันนี้แล้วเขาจะเป็นเอิมเขาจะเป็นเอิมชายชาตรีแต่งหญิง <laughs> หรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเราคิดไปไกล โอ้ย กี่ตัวกันแน่เนี่ย
บอกเจอ ซึ่งแต่
อุ้ยสี่หกหกตัว what the fuck เฉียเลยเนี่ย ไปฟาร์มต่อครับโลอะไร ฟาร์มต้องถึงเร็ว สองพันสองร้อยสิบนะครับผมก็จะจบคลิปเลยนะ <laughs> อะไรกันเนี่ยเราเราต้องโดนผู้หญิงรังแกเราเราต้องไปรังแกผู้หญิงวะเราเป็นสุภาพบุรุษเราไปทำร้ายผู้หญิงเออ <laughs> ใช่เปล่า ใช่เปล่าไม่รู้ ผมเป็นสุภาพบุรุษสาวดิน อันนั้นมันชื่อละครไทยเรื่องหนึ่ง อืม ชืบชืบชืบอุ้ย damage เป็นแสนเลยแล้วเนี่ย เกินแสนแล้วมั้งกูว่าเนี่ย ไม่น่าใช่ หวัดดี นี่ นี่ นี่เออ ต่อไปผมจะพยายามขยันรับทำคลิปเรื่อยๆนะ เว้ยเฮ้ยโจรสลัดบุกปราสาทตอนไหนเนี่ยไม่เห็นจะแต่งคือเตือนกันบอกเลยโอ้โจรปราสาทเอ้ย <laughs> โจรสลัดบุกปราสาทตอนไหนก็ไม่รู้
โอนให้เราก่อนไปหมื่นหก
เออทุกคนโจรสลัดมันบุกปราสาทตอนทุกๆหนึ่งสองชั่วโมงสามสิบนาทีหรือเปล่าหรือหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที อันนั้นมันโรงงานนี่
ในเฟซบุ๊กอะ
ใช่ไหม อันนั้นมันโรงงานใช่ไหมทุกคน ใครรู้ก็เม้นบอกกันหน่อยนะผมไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ผมแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ โอเคเราเป็นเด็กกระโปรง <laughs> อะไรวะ เราเป็นเด็กเทพเด็กเทพโจรสลัดเทพโจรสลัด โอเคเก็บแล้ว ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กด subscribe เพื่อจะได้ถึงสิบเลเวลอีกสามเลเวลผมก็จะได้จบคลิปแล้ว ทุกคนเคยเล่น Blox Fruits และสุ่มได้ผลเสือไหมผมเคยผมเคยสุ่มได้ผลเสือนะ ที่ อีกรหัสหนึ่งอ่ะเอออีกรหัสหนึ่งที่เข้าไม่ได้แล้วนะแล้วก็ เอาไปแลกกับมังกรนะ เอ้ยไม่ได้แลกกับมังกรนี่แลกกับเวนอมและเวนอมก็ ก็ก็ไปแลกกับเลิฟนะเออเลิฟแล้วก็ผลหมีผลหมีก็ไม่รู้หายไปไหนนะช่วงนี้ผมจำได้ว่าผมโดนว่าจะกินผลหมีแต่ดันเจอโดนมอนฆ่าและมอนก็ฆ่าตายสุดท้ายไม่ได้กินผลหมีจบ <laughs> จบตัดจบแบบหนังไทยนะ เออ อยากรู้ไหมทำไมรหัสผมไปนะ เนาะก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ละอาจจะลบทิ้งแหละ โอเค อีกสองเลเวล โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอามาเตอร์เขา <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จึบจึบจึบ เมื่อไหร่ต้นข้าวจะมาอ่อนสักทีนี้ ต้นข้าวไม่อ่อนเลยนะนี่ ปรากฏมาแค่ชื่อแต่ตัวยังไม่ปรากฏเลยล่ะ
พี่แก้มกินไหมลูก ไม่ ไม่กินเหรอ
ปรากฏมาแค่ชื่อแต่ตัวยังไม่ปรากฏมาเลยอ่ะ เฮ้ย ไปไหนมาไปแล้ว เชิบ อีกหนึ่งเลเวลทุกคนช่วยกดกระทืบไลค์อย่ารัวใจใส่ไอ้ดิไอ้รัวมาใส่หน้าไม่หยอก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  มาทุกคนรีบกระทืบไลค์มาให้ผมเลยนะถ้าทำไม่งั้นผมก็จะได้ไอ้โดนมอนพวกนี้ฆ่าตายไม่ทุกคนต้องช่วยนูบนะ ไอ้ทุกคนต้องช่วยทีวีแมนนะทุกคนไม่งั้นทีวีแมนจะโดนฆ่าไม่
ยอด
อะไรวะเนี่ย
ยอดวายนะ
โอ้ทำไมกลิ่นนี้มันหอมหอม นี่ฟาร์มมาเรื่อยๆครับผม อืม อีกสองตัวก็จะครบสิบเลเวลโอ้ยทำไม โอเค โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผลพาก็ฟาร์มง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย สิบตัวแล้วนะครับผมโอ้ย อันนั้นรหัสหนึ่งผมมีผมมีแต่รหัสนี้ก็มีมีเหมือนกันฮะ โอเค เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับไททันเมกาทีวีแมนก็ออกมาได้ออกมาได้หล่อพอสมควรเลยนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเอ้ยเดี๋ยวขอ ขอบรรยากาศเด้ๆเผ่ามิงเดินในน้ำได้กระโดดกระโดดกระโดดหนีเผ่ามิงมันก็โกงกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับผมก็จะมาทำเผ่ามิง วี สี่ ให้ทุกคนดูกันนะครับโอเคโอ้มันจะตึงกระดาษไหนนะครับผม คิดดูแล้วมันก็น่าจะตึงนะพอสมควรนะครับผมโอเคช่วยกระทืบไลค์กระทืบการกดติดตามกระทืบแชร์กระทืบอะไรต่างๆจะกระทืบผมแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีฟาร์มเวลแค่นี้เองนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็รอรับชมต่อไปนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน เออ